สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของโลกยานยนต์ วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักและรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตารอ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Hilux Travo ซึ่งโตโยต้าได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อยกระดับมาตรฐานรถกระบะให้ล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมทั้งในด้านความหรูหรา เทคโนโลยีการขับขี่สมรรถนะและความปลอดภัยเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่มีการปรับโฉมครั้งใหญ่ Hilux Travo โดดเด่นด้วยสัดส่วนที่ใหญ่ขึ้นและเส้นสายที่เฉียบคมกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เน้นความแข็งแกร่งพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบลอยตัว ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างชัดเจนและมีไฟ Daytime Running Light ทรงเรียวยาวรับกับรูปทรงกันชนหน้า ฝากระโปรงหน้ามีลวดลายสันนูนเพิ่มมิติความดุดัน ด้านข้างของตัวรถติดตั้งซุ้มล้อทรงเหลี่ยมที่ขยายให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นกระจกมองข้างทรงใหม่ที่มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดบันไดข้างดีไซน์เข้ารูปช่วยให้ขึ้นลงสะดวกขึ้น รวมถึงคิ้วกันกระแทกด้านข้างที่มีเส้นโครเมียมคาดเพื่อเพิ่มความหรูหรา ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีแถบไฟคาดแนวตั้งเป็นเอกลักษณ์ ฝาท้ายดีไซน์เรียบหรูพร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้าและกล้องมองหลังความละเอียดสูง กระบะท้ายมีการปรับวัสดุบุพื้นใหม่ที่ทนรอยขีดข่วนมากขึ้น และมีไฟส่องสว่างเลดเพิ่มเติม เพื่อความสะดวกเวลาใช้งานกลางคืน Hilux Travo รุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มระบบ Tailgate Assist ช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝาท้าย มิติตัวถังโดยรวมยาวประมาณ ห้าจุดสามห้า เมตร กว้างราว หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ซึ่งทำให้ตัวรถดูบึกบึนและใหญ่กว่า Hilux รุ่นก่อนหน้าทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารและพื้นที่กระบะมากขึ้นตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการความอเนกประสงค์ เข้ามาดูในห้องโดยสารโตโยต้าให้ความสำคัญเรื่องความสบายและความหรูหราด้วยการออกแบบใหม่หมด เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นพนักพิงปรับเอนได้ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจัดเต็มจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพงรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตปรับได้สี่ทิศทาง และมีระบบทำความร้อนระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ในคอนโซลกลางมีแท่นชาร์จไร้สาย ยู เอส บี-C และช่องจ่ายไฟครบทุกตำแหน่งคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เพิ่มพื้นที่เก็บของพร้อมที่วางแก้ว และฝาปิดบุหนังเดินตะเข็บสีตัดเพิ่มความหรูหรา มาตรวัดด้านหน้าคือหน้าจอ Full Digital ขนาด สิบ นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบถ้วน ทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์สถานะระบบขับเคลื่อนโหมดการขับขี่รวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆ Hilux Travo ใหม่เพิ่มความล้ำด้วยระบบ Head Up Display ฉายข้อมูลบนกระจกบังลมเพื่อให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ภายในยังใส่ใจเรื่องความเงียบด้วยฉนวนกันเสียงรบกวนรอบคันและกระจก acoustic glass ทำให้ห้องโดยสารสงบแม้ใช้ความเร็วสูง มาดูขุมพลังกันบ้าง Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ปรับปรุงใหม่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นใหม่ที่ปรับอัตราทดให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองเร็วขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือก ห้า แบบคือ Normal Eco Power Town All และ Off Road ตอบสนองทุกสภาพการใช้งานระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถสลับโหมดได้ระหว่าง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพิ่มสมรรถนะการลุยอุปสรรค ด้านช่วงล่างปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มสมดุลความนุ่มนวลและความมั่นคงโดยช่วงล่างหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ double wishbone โช้คอัพใหญ่ขึ้นส่วนด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนรุ่นใหม่ที่ลดแรงสะเทือนและเพิ่มการควบคุมเมื่อบรรทุกหนัก Hilux Travo ยังเพิ่มระบบ stabilizer bar ขนาดใหญ่และระบบปรับความสูงอัตโนมัติในบางรุ่นย่อยเพื่อลดอาการโคลงตัวเมื่อเข้าโค้งหรือใช้ความเร็วสูง ความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน กล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงผลคมชัดระบบตรวจจับมุมอับสายตาพร้อมสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้าง และระบบช่วยเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง Hilux Travo ยังเพิ่มระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ควบคุมพวงมาลัยและเบรกเพื่อความสะดวกในการจอดแม้ในที่แคบ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบเชื่อมต่อ Connected Services ผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนที่สามารถตรวจสอบตำแหน่งรถ สั่งล็อกหรือปลดล็อกประตูสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดระบบปรับอากาศล่วงหน้า เช็คสถานะน้ำมันระดับแบตเตอรี่ และข้อมูลการขับขี่ย้อนหลังได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุผิดปกติหรือมีความพยายามขโมยรถ ความประหยัดน้ำมันของ Hilux Travo ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเครื่องยนต์และเกียร์ที่ปรับปรุงใหม่ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่รุ่นท็อป Hilux Travo ยังรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ และเตรียมเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้เครื่องดีเซลผสานมอเตอร์ไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้เพื่อเพิ่มทางเลือกสำหรับตลาดที่เน้นความประหยัดและลดการปล่อยมลพิษ การออกแบบ Hilux Travo มุ่งเน้นการตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก ธุรกิจและการใช้งานส่วนตัวที่ต้องการความสบายและภาพลักษณ์ที่พรีเมียม เจ้าของรถรุ่นนี้สามารถเลือกชุดแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี Sportivo ที่เพิ่มชุดกันชน sport bar ล้อแม็กขนาดใหญ่ขึ้นและดีไซน์โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม รวมถึงอุปกรณ์เสริมครบถ้วนตั้งแต่bed liner ฝาปิดกระบะกล้องบันทึกหน้ารถและหลังรถจนถึงระบบกันขโมยขั้นสูง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทสำหรับรุ่นขับ สอง ยกสูงและรุ่นสูงสุด สี่คูณสี่ เกียร์อัตโนมัติพร้อมชุดแต่งครบครบน่าจะอยู่ราว หนึ่งจุดหก ล้านบาท Hilux Travo จึงเป็นกระบะที่ครบทั้งความแรง ความประหยัดเทคโนโลยีล้ำยุคและความสบายในการโดยสาร ถือเป็นคู่แข่งสำคัญของ Ford Ranger Wildtrak Isuzu D-Max V-Cross และ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ หากคุณกำลังมองหากระบะที่เป็นได้ทั้งเพื่อนคู่ใจในงานบรรทุก รถครอบครัวสำหรับทริปเดินทางไกล หรือรถที่สร้างภาพลักษณ์ความสำเร็จ Hilux Travo คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยความสะดวกสบาย และความคุ้มค่ายิ่งเมื่อมองไปข้างหน้าโตโยต้ายังวางแผนขยายรุ่นย่อยเพิ่มอีกหลายรูปแบบทั้งระบบไฮบริดชุดแต่งลุยเต็มขั้นและอุปกรณ์เชื่อมต่อที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม Hilux Travo จึงไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นรถกระบะที่ผสานนวัตกรรมและดีไซน์แบบรถ เอส ยู วี ชั้นนำเข้ามาอย่างลงตัว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถใหม่ๆทั้งกระบะ เอส ยู วี และรถไฟฟ้าที่กำลังจะเปิดตัวอีกมากมาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ